ขอน้อมกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะขอน้อมนำท่านผู้ฟังมารับฟังเรื่องดีๆในหัวข้อ งานวิสาขปุณณมีปูชา ประเพณีสรงน้ำพระธาตุยาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพของชาวกาฬสินธุ์มีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามต่างๆ พระยาชัยสุนทรหรือท้าวสมพมิตร และสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งก็คือพระธาตุยาคู ซึ่งในคลิปนี้เราจะมารับฟังประวัติความเป็นมาของพระธาตุยาคู และชาวกาฬสินธุ์ให้ความศรัทธาและแสดงออกซึ่งความศรัทธานั้นอย่างไร ประวัติของพระธาตุยาคู ชาวบ้านเชื่อกันว่าพระธาตุยาคู เป็นที่บรรจุอัฐของพระเถระผู้ใหญ่ ผู้ตั้งหมู่บ้านที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เนื่องจากคำว่ายาคู เป็นคำเรียกสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ของภาคอีสานโบราณ ซึ่งเมื่อพระสงฆ์รูปใดเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติดี มีคุณธรรม และบวชมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 พรรษา ชาวบ้านจะนิมนต์มาทำพิธีฮึดสงฆ์หรือพิธีหดสงฆ์คือพิธีสรงน้ำหรือรินน้ำแก่พระสงฆ์นั่นเองค่ะ จากนั้นก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นยาคู ยาซา ข้อมูลจากชาวบ้านผู้สูงอายุกล่าวถึงเมืองโบราณบริเวณที่ตั้งพระธาตุยาคูว่า เป็นที่รกร้าง ปรากฏมีซากเจดีย์และแผ่นหินรูปใบเสมาอยู่มากมาย ชาวบ้านเห็นเป็นทำเลดี จึงได้มีกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง อพยพออกมาจากเมืองกมลาไสยมาตั้งบ้านเรือน และจับจองที่ทำไร่นา และเรียกหมู่บ้านตนเองว่าบ้านบักก้อม ซึ่งเรียกตามชื่อเสือโคร่งหางด้วน ที่พบบริเวณป่าใกล้หมู่บ้าน การอพยพมาตั้งบ้านเรือนมีพระภิกษุอันเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านตามมา และตั้งสำนักสงฆ์และกลายเป็นวัดประจำหมู่บ้าน ภิกษุรูปนี้ชาวบ้านเรียกว่ายาคูง่อม เมื่อภิกษุรูปนี้มรณภาพลง ชาวบ้านจึงทำศาลใส่อัฐไว้ในบริเวณบ้านบักก้อม ภายหลังหมู่บ้านแห่งนี้ได้ชื่อใหม่ว่าบ้านเสมา บริเวณที่ตั้งศาลเป็นวัดประจำหมู่บ้านชื่อว่า วัดโพชัยเสมาราม ต่อมาเมื่อชาวบ้านยุคใหม่เห็นว่ามีซากเจดีย์ขนาดใหญ่สมบูรณ์กว่าที่อื่น ชาวบ้านจึงคิดว่าเป็นที่บรรจุอัฐของภิกษุยาคูง่อม จึงเรียกเจดีย์แห่งนี้ว่าพระธาตุยาคู จวบจนปัจจุบันนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามกรมศิลปากรได้ขุดแต่งและบูรณะเจดีย์แห่งนี้ในช่วงปีประมาณ 2510 ถึง 2522 ผลจากการขุดค้นทางโบราณคดีที่พระธาตุยาคู ทราบว่าพระธาตุยาคูมีมาแล้วตั้งแต่สมัยทวารวดี อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 ซึ่งขัดแย้งกับความเชื่อของชาวบ้านในปัจจุบัน เกี่ยวกับการบรรจุอัฐของพระภิกษุที่ชาวบ้านนับถือ ในช่วงที่เพิ่งตั้งหมู่บ้าน ซึ่งเป็นเวลาไม่นานมานี้ ประกอบกับการขุดพบใบเสมา สลักภาพเล่าเรื่องในพุทธศาสนาปักไว้ที่ฐานพระธาตุ ดังนั้น พระธาตุยาคูคงไม่ใช่เจดีย์ที่บรรจุอัฐธาตุของพระเถระดังความเชื่อของชาวบ้านในปัจจุบัน ส่วนคำเรียกพระธาตุยาคูเป็นคำเรียกต่อกันมาจนกระทั่งทางกรมศิลปากรเข้ามาบูรณะปฏิสังขรณ์จึงเรียกตามชาวบ้านด้วย พระธาตุยาคูได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2545 โบราณสถานประกอบไปด้วยพระธาตุเป็นศาสนสถานเนื่องในศาสนาพุทธในสมัยทวารวดี โดยมีลักษณะฐานเป็นอิฐสี่เหลี่ยมยกเกตมีบันไดทางขึ้นทั้งสี่ด้าน ก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่แบบอิฐที่พบในโบราณสถานสมัยทวารวดี ไม่สอปูน ด้านบนเป็นฐานแปดเหลี่ยม เป็นเจดีย์แบบสมัยอยุธยาซ้อนทับ และมีหลักฐานว่าบูรณะใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ รวมความสูงประมาณ 15 เมตร มีขนาดกว้าง 16 เมตร ลักษณะของพระธาตุยาคูจากการขุดแต่งของกรมศิลปากรพบว่า ก่อนที่จะเป็นองค์สถูปเจดีย์ได้พบหลักฐานเดิม ซึ่งลึกลงไปจากสถานสถูปเจดีย์ในปัจจุบันอีกชั้นหนึ่ง ก่อด้วยอิฐมีผังคล้ายรูปกากบาท แต่มีการย่อมุม มีตรงปลายของแต่ละด้านที่ยื่นออกไป มีความสูงจากพื้นล่างขึ้นมาประมาณ 1 เมตรเศษ ต่อจากนั้นจึงเป็นฐานที่บูรณะขึ้นใหม่ จากลักษณะที่เป็นกองอิฐธรรมดา ตามรอยเดิมในลักษณะของฐานเขียง ผังแปดเหลี่ยมซ้อนกัน3ชั้น และอีกชั้นที่4มีความสูงมากกว่าทุกชั้น แต่ทำส่วนบนสอบเข้าเล็กน้อย จากนั้นทำตอนบนขึ้นไปผายออกเล็กน้อย ทำส่วนบนสอบเข้าหาจุดศูนย์กลาง โดยการก่ออิฐลดหลั่นเป็นขั้นบันไดขึ้นไปตอนบน แล้วจึงเป็นองค์ระฆังแปดเหลี่ยม ทรงอวบอ้วน สอบเข้าตอนปลายเล็กน้อยจากองค์ระฆังขึ้นไปชำรุด แต่ถูกบูรณะขึ้นใหม่ จากการขุดค้นทางโบราณคดีทำให้กำหนดอายุพระธาตุยาคูไว้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 ฐานของเจดีย์ขุดพบใบเสมา สลักเป็นภาพเล่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติปักไว้ที่ฐาน โดยมีเสมาหินทรายแผ่นหนึ่ง พบระหว่างการขุดแต่งองค์พระธาตุห่างไป 11 เมตร ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยอยู่ในลักษณะที่คว่ำหน้า หันส่วนยอดของปลายใบเสมาเข้าสู่องค์เจดีย์ในความลึกจากระดับดินเดิมประมาณ 30 เซนติเมตร จากการศึกษาลักษณะปฏิมานวิทยาของภาพสลัก แปลความได้ว่า ภาพสลักเล่าเรื่องมโหสถชาดก กำหนดอายุได้ประมาณพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 15 เช่นเดียวกับการกำหนดอายุของใบเสมาที่เมืองฟ้าแดดสงยาง พระธาตุยาคูตั้งอยู่ภายในหมู่ที่ 7 บ้านเสมา ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ บริเวณพระธาตุยาคู ชาวบ้านขุดค้นพบโบราณวัตถุต่างๆหลายอย่าง เช่น ใบเสมา ภาชนะเครื่องใช้ดินเผา กำไล แหวน กระดูกสัตว์ ลูกปัดแก้ว และเครื่องประดับชนิดต่างๆ และพระพิมพ์ดินเผาวางเรียงซ้อนทับกันจำนวนหลายร้อยองค์ เมื่อขุดลึกไปประมาณ 70 เซนติเมตร โดยรอบพระธาตุยาคูมีใบเสมาจำนวนหนึ่งปักไว้ ใบเสมาสลักบางแผ่น สลักภาพเล่าเรื่องชาดกในพุทธศาสนาเช่น ชาดกเรื่องมโหสถชาดก ชาดกเรื่องภูริทัตชาดกเป็นต้น ถัดออกไปทางทิศใต้ประมาณ 25 เมตร มีซากเจดีย์สมัยทวาราวดีกระจายตัวอยู่รวมกัน 5 องค์ พระพิมพ์มีทั้งสมบูรณ์และแตกหักชำรุด พระพิมพ์ดินเผาในพื้นที่พระธาตุยาคูเรียกว่ากรุฟ้าแดดสงยางสมัยทวารวดี ซึ่งมีหลายพิมพ์ด้วยกันคือ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์กลีบบัวหลังกุ้ง พิมพ์ปกโพ และพิมพ์พระแผง แต่พระพิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของพระกุฟ้าแดดสงยางคือ พิมพ์ใหญ่นิยม องค์พระมีขนาดกว้าง 5 นิ้ว สูง 7 นิ้ว พระธาตุยาคูเป็นโบราณสถานที่สมบูรณ์และใหญ่ที่สุดที่พบในเมืองฟ้าแดด สันนิษฐานว่าเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ถูกทำลาย หลังจากเมืองต้องตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามต่อเชียงโสมตั้งแต่อดีต โดยทุกปีจะมีเทศกาลบูชาพระธาตุในระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม เพื่อเป็นการขอฝนและความร่มเย็น โดยชื่องานคือ งานวิสาขปุณณมีปูชา ประเพณีสรงน้ำพระธาตุยาคู ในอดีตชาวบ้านจะทำทุงไปถวายเป็นพุทธบูชาที่พระธาตุยาคูปีละสองครั้ง คือมาฆบูชาและวิสาขบูชา ต่อมาได้ขยายให้เป็นงานของอำเภอกมลาไสย จึงหารือทุกภาคส่วน ยกระดับให้เป็นงานของจังหวัด ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม และให้ทุกหมู่บ้านลงมือช่วยกันทำทุงหมู่บ้านละต้น เป็นอย่างน้อย นำมาถวายพระธาตุยาคูในวันวิสาขบูชา รวมทั้งสิ้น 1,603 ต้น ซึ่งมากกว่าทะเลทุง ช่วงมาฆบูชาเป็นเท่าตัว โดยทุงถือเป็นวัฒนธรรมร่วมของคนแถบอุษาคเนย์มาแต่โบราณ มาจากคติความเชื่อเรื่องเทวดารบกับมาร ใช้ทุงเป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะ เรื่องพญาคันคากรบกับแถนบ้าง เรื่องพระโพธิสัตว์ช่วยสัตว์นรกบ้าง โดยทุงจะมีหลายลักษณะ ทุงผ้าจะใช้ผ้าผืนยาว หรือทุงใยแมงมุม ทุงสายค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ปู่ย่าตายายที่ได้บำรุงรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีคุณค่าทางด้านจิตใจ และสืบสานให้สมบัติของชาติได้มีไว้ ให้ลูกหลานได้สักการะบูชา ขอขอบคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลมา ณ โอกาสนี้ และสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและธรรมะ สวัสดีค่ะ